ปวดสะโพกร้าวลงขาทานยายังไงแล้วไม่หายเพราะไม่รู้เรื่องนี้สวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซันวันนี้ได้คุณเรื่องการปวดสะโพกร้าวลงขาครับแล้วคุณเลือกการรักษาโดยการกินยาหลายคนบอกว่ากินยามาเยอะมากกินยามาแยะมากกินยามาหลายปีครับดูเคสนี้ครับในหลังการปวดสะโพกร้าวลงขาเป็นมาสิบปีครับกินยามาสิบปีครับปรากฏว่าอะไรครับยาคุณหมอสุดยอดมากค่ะแฟนปวดมากเป็นสิบปีทานยาคุณหมอไปหนึ่งวันอาการดีขึ้นอาการปวดหายสุดยอดมากค่ะพรุ่งนี้เดินไปเรื่อยๆมีแฟนมีความสุขมากค่ะเห็นไหมครับหรือเคสนี้ครับปวดสะโพกร้าวลงขาครับทานยาหมอจัดให้ดีขึ้นและทานอาหารเสริมที่หมอจัดให้อาการปวดหายปวดสามารถเดินทางกลับบ้านที่นครศรีได้แล้วค่ะคุณเห็นไหมครับว่าทำไมคุณถึงไม่หายเคสนี้เป็นมาตั้งสิบปีแล้วทำไมอาการดีขึ้นอันนี้ไม่ได้เป็นการขายฝันนะครับแต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะกินยาไม่ถูกต้องกินยาไม่ถูกต้องคือคุณกินยาไม่ครบไม่ถูกไม่ถึงนั่นเองไม่ครบมีอะไรบ้างคุณไม่ได้กินพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดคุณไหมไอ้พวกนี้คุณกินประจำอยู่แล้วแต่สิ่งที่สำคัญคือมันร้าวลงขาถูกต้องไหมนั่นแสดงว่าเส้นประสาทคุณบาดเจ็บคุณต้องกินยาแก้ปวดเส้นประสาทด้วยให้ถูกคือถูกต้องและปลอดภัยถ้าคุณมากินมาสิบปีแล้วก็คุณกินยาแล้วลงไตก็อันตรายมากๆนึกภาพครับให้ถึงคือสมมุติคุณปวดขนาดนี้แต่คุณกินยาแค่นี้หายไหมไม่หายแต่คุณบอกคุณเปลี่ยนยาแล้วเปลี่ยนยาแต่คุณเปลี่ยนยาเป็นเป็นกลุ่มยาเดียวกันนะฮะมันเลยไม่หายแต่คุณต้องปรับยาเพิ่มต่างหากครับแล้วอาการปวดคุณจะดีขึ้นนั่นคือให้ถึงครับถ้าชอบพิมพ์ว่าดีมากๆแล้วไปลองไปทำกันดูให้ครบให้ถูกให้ถึงสำหรับวันนี้ไม่อยากผ่านหาฟันสวัสดีครับ